น่าจำนี่
น้องเอ้ย
มาจำนี่แหละหอมอันนี้
เบิดซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่หมองเพิ่นอยู่เพิ่นเศร้ากะหอมหอมพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนเลย อืม
เตือนไปกับ
เจ้านอนเจ้านอนใช่ใช่ละเจ้า
นอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่พ่อกับแม่ก็นอนนี่
โดย
ป้าเพิ่นนอนนี่พ่อกับแม่ก็นอนนี่ เบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเนาะ
บ่นอนเลยแต่ก็แคบพี่น้องเอ้ยมีสำนี้
อ๋อแคบแฮงอะดิ
สำนี้ยังฮ้อนพี่น้องเอ้ยปะ
เออฮ้อนแฮ
เนาะ
ร้อนจะบ่มีพัดลม
งนี่
ถือว่า
ตอนคืนนี่ฮ้อนแน่เนาะ
เพื่อนก็น้อยพี่
โดย
เออพัดลมก็ตัวเดียว
น้องเอ้ยเนาะก็ บ่อยากอันรบกวนทางน้องเพิ่นให้น้องเพิ่นได้อัน
อืม
พัดลมก็ดับๆติดๆ
นุ่งเครื่อง อาเฮียนได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าหมู่เพิ่น
ว่าน้ำในบนเพิ่นใช้เนาะพี่น้อง เพิ่นใช้อาบน้ำแบบว่า อ่ากลางแจ้งเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อแต่พี่น้องบ่มีห้องน้ำเนาะจะอยู่นี่แต่ว่าบ่มีบ่อนอันนั้นแหละมันสิเป็นอัน อันนั้นพี่น้องเอ้ยเป็นตมเป็นหยังแหละเพราะว่าใส่น้ำ อ่า ไปนำเดินว่าซั่นซะบ่มีห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้อายุหลายปานใดตอนนี้
โอ้ หมู่น้องปลาจีนบ่เจ้าน่ะ
ชื่อหยังเจ้าน่ะ
โดย
เอ่อชื่อหยัง
ชื่อต้นเขาเฮียนห้องได้ตอนนี้
ชื่อนุ่น
ม
ผู้นี้ได้อซะ
สามพี่น้องเอ้ย
สบาย
สุขสบาย
ผู้นั้นเด้สบายดีเด้อ
สุขสบาย
อ๋อไปเข้าโรงเรียนห้องเดียวกันบ่
สบายดีล่ะสบายดี โอ้สบายดีผู้นั้นกะ
กับน้องปลาจีนนี่
โดยชื่อหยังเจ้าน่ะ
เพิ่นอยู่ห้องมสอง
เบนชื่อเบนเขาเฮียน
เจ้าได้ซะ มสาม ครับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนเนาะว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเนาะเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียงไชใจเกินร้อย V สองพี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิมเนาะวันนี้ก็พี่แต่พี่น้องเอ้ย ก็มาหาทางครอบครัวของน้องปราจีนอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ถ่ายอัปเดตลงอีก ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่าเราได้ถ่ายไปแล้วคลิปหนึงพี่น้องเอ้ย บางเทื่อบางทีอาจสิยังบ่มีอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เห็นหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราก็สิมาถาม อ่าความรู้สึกของน้องพี่น้องเนาะ แบบว่าการเป็นอยู่ว่าซั่นซะอ่าการใช้ชีวิตในเรือนชานว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิเข้าไปหาทางเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาได้เข้าไปหาทางเพิ่นพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องทีมงานเนาะ นั่งอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ก็คือว่าเรือนของเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ งานนั่งสัมภาษณ์อยู่ถ่ายทำกันให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
บ่ฮ้อนบ่บัดนี้คันว่ามันตาย อารมณ์ใช่
นี่ก็คือบอนอาบน้ำอาบในเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้อง อ่าสบายดีทีมงานก่อน
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ่เวียง
โดยเออ โดยสบายดีทั้งน้องปราจีนนะสบายดีอยู่ละ
โดย
อ่าโดย
อันก็คืออันเป็นโทรศัพท์มันมือถือนี่ก็ถ้าน้องปราจีนมีอยู่บ่
บ่มี
บ่มี
อยากได้อยู่บ่
อยาก
อยากได้เห็นหมู่ได้อยากได้อยู่แต่ว่าบ่มีเงินซื้อ
อ๋อ โดย อ่า ติดไมค์ให้อ้ายนี่
เพิ่นอยากได้อยู่บ่เวียงเอ้ย
โดย
เพิ่นอยากได้อยู่มันยังก็บ่มีเพิ่นว่า
บีบบีบบีบให้มันอ้า
เบิดในเฮือนเพิ่นมีถ้วยสี่ใบ
อืมเบิ่นเพื่อนมีถ้วยสี่ใบ
แม่น
อื
มีมีมีหม้อหน่วยหนึ่ง
ม
หม้อหม้อแกงหน่วยหนึ่งเพิ่นว่า
เออ เนาะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
บ่ได้ตั๋วบ่
บ่
คือสิบ่ตั๋วดอกเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย
อืม หกตัวเนาะ เออ
ก็คือในปัจจุบันนี้
อืม
คือในปัจจุบันนี้น่ะน้องอยากได้หยังอัน หลายกว่าหมู่ ในอันความคิดของน้องตอนนี้
อยากได้เรือน
อยากได้เรือน
กับดิน
กับดิน
โดย
โทรศัพท์บ่อยากได้บ่
ก็บ่อยากได้ปานใด
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นแบบที่หลักๆก็คืออยากได้เรือนกับอยากได้ดินเป็นของตัวเองโ
เพิ่นอยากได้เรือนเพิ่นแม่น แม่น แม่
เพราะว่า
ทรศัพท์ก็อยากได้อยู่หากแต่ว่า ตัวนี้
มันบ่สำคัญ
บ่สำคัญ
แม่น
แล้วเพิ่นก็
กับชีวิตน้องเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใดเฮา
เพราะว่าอันก็อยากได้เป็นของตัวเองแน่นอนน้องหลานเนาะ
โดย
เออเพราะว่าแบบว่าตัวนี้ก็มาอาศัยเพิ่นอยู่แต่ ต่อไปในอนาคตเราก็มองบ่เห็นเนาะจักเพิ่นจะให้เราอยู่ฮอดมื้อใดเนาะ
แม่น
โดย
คันว่าถึงเพิ่นใจบ่ดีเพิ่นร้ายแล้วก็
อืม
เพิ่นไล่หนีมื้อใดก็โยเนาะ บ่มีหยังอยู่แล้วแบบนี้
อืม
ก็คือน้องเพิ่นเว้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็อยากได้ดินกับอยากได้เรือนเป็นของโต
เอง
เป็นของเจ้าของเองเนาะ
อืม
อืมคืออาบน้ำอาบในจะอาบอยู่ไสซะ
อาบอยู่นั่น
นี่บ่เดินนี้
โดย
โอ้ อยู่เดินอยู่กลางแจ้งเลยเนาะบ่าวคำไผ
โดยเพราะว่าห้องน้ำเพิ่นบ่มีเด้น้องเพิ่นว่าบ่มีห้องน้ำ
อืม โอ้
เวลากลางค่ำกลางคืนเด้
มีแต่ว่าบัดนั้นเราเข้าห้องน้ำแล้วจั่งไป
ก็ย้าน
อืม
ไปขอเข้าเรือนหมู่บ่ห้องน้ำ
โดย
เออ แต่อาบน้ำต้องอาบอยู่นี่ต้องไปขอขอน้ำนำเพิ่นมาใช้เนาะ
โดย
อืม
ไปขอเพิ่นใช้หมดทุกอย่าง
อาบมื้อหนึ่งเบิดจักถังสามคนพ่อแม่ลูกนี่
ก็ประมาณครึ่ง
ครึ่งถัง
โดย ถังเขียว
ทางเขียว
อ๋อครึ่งตัวถังเขียวนี่สิอาบหลายก็ย้านเปลืองน้ำเนาะ
อย่ามันเปลือง แม่นอย่ามันเปลืองไฟเพิ่น
โดย
เออ
พี่น้องเอ้ย ก็คือแบบอันค่าฟืนค่าไฟนี่ก็ ทางน้องก็เสียซอยเพิ่นบ่หรือว่าแนวใด
เสียช่วย
เสียซอยเดือนหนึ่งเพิ่นเอานำ อันครอบครัวน้องเดือนหนึ่งหลายปานใดล่ะ
ก็มีแต่จ่ายเอง
โอ้ถือว่าแบบต่อมาใช้มานี่ถือว่าครอบครัวน้องเป็นคนจ่ายเบิดเด้อนี่เนาะ
แม่นๆเพราะว่า
เพราะว่าพี่น้องเอ้ย
เราอยากใช้นำเพิ่นเด้
แม่นเพราะเราอยากต่อฟืนต่อไฟเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ยนำ
อื ม
เพิ่นเราก็ต้อง จำเป็นได้จ่ายค่าไฟ
ต้องเสียเอง อืม
ให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
เป็นห้องมสองบ่มสองบ่น้องนะ
แม่น
โดย
เออสิบสองปีเรียนมสองเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
ก็ ถือว่า น้องเพิ่นก็ยังได้เรียนว่าซั่นซะ ต่อไปนี่ก็อาจบ่แน่ลางเทื่อพ่อแม่เพิ่นบ่มีเนาะ
แม่น
อ่า
เพราะว่า
ว่าช่วงนี้ก็แบบ อ่าหาเฮาขึ้นห้องใหญ่ห้องใหญ่ไปเรื่อยๆนี่มันทุนการศึกษามันก็สิใช้จ่ายสูงขึ้นอีก
แม่น แม่นค่าใช้จ่ายหลายกว่าเก่าเนาะ
แม่น
บางทีอาจสิไปเรียนอยู่หม้องอื่นบัดสิไกลกว่านี้อีกนะ
อืม โดย
ตอนนี้ก็คือว่าบ่ไกลปานใด
ก็ยังพอได้ย่างไปเดินมา
คันว่าเรียนจบอันอยู่ในบ่อนที่น้องปราจีนไปเรียนนี่คงแต่ม สี่บ่ล่ะ
โดย
คันว่าอันเรียนจบนี่แล้วนี่ไปเรียนไสบัดนี้
กายบ้านโพนสิม
บ้านโพนสิมไกลบ่จากบ้านน้องไป
ไกล
ไกล คันว่าไปเรียนฮอดบ้านโพนสิมพู้นแล้วนี่น้องสิเฮ็ดจั่งใดไปคันว่าบ่มีรถ
ก็บ่
ก็บ่ได้ไป
โดย
คันว่าบ่ได้ไปแล้ว ได้สิได้อันเรียน จบฮอดม เจ็ดซะ
โดย
บ่มีรถรับส่งบ่
บ่
บ่มีรถรับส่งพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้สิไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้
ไป
ไปอยู่ อ๋อ ว่าไปไปเข้าโรงเรียนนี่แบบว่า เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
โดย
บ่ได้บ่ได้ห่อข้าวไปกินอยู่พุ่นเนาะ ก็แสดงว่าบ่ได้ไกลปานใดบ่อนเจ้าไปเรียนนี่ ไกลแต่บ่
ไกลอยู่
อืม แต่ก็หมู่มารับว่าซั่นซะ
โดย
คันว่าย่างไปนี่เมื่อยเติบพุ่นเนาะ
โดย
เคยอยู่บ่มีมีมื้อหลายย่างไปนี่เคยมีบ่
ก็ เกือบทุกมื้อ
เกือบทุกมื้
ย่างไปนะ
เกือบทุกมื้อ
โดย
อ๋อ
อย่างไปย่างมา
โดย
ตอนเช้าย่างไปตอนแรกตอนเที่ยงย่างมาประมาณ
ไกลเติบ พี่น้องเอ้ยก็มีหมู่อยู่บ่ย่างไปหาหรือว่าย่างไปคนเดียว
มีอยู่
มีอยู่คันว่าไปมีหมู่ก็ คันไปทันหมู่เนาะคันไปบ่ทันหมู่ก็ทางน้องปราจีนนี่ก็ย่างไปคนเดียวบ่
โดย
บ่ย้านบ่ไปคนเดียว
บ่
บ่ย้าน บัดขามาก็คันว่ามีหมู่อยู่พุ่นก็ขอนั่งรถนำหมู่มาบ่หรือว่าย่างมาคือเก่า
ย่างมาคือเก่า
ย่างมาคือเก่าคือบ่ขอขี่รถนำหมู่แหน่
ย้านเขาบ่ให้ขึ้นนำ
อืมย้านหมู่บ่ให้ขึ้นนำพี่น้องเอ้ย คันว่าเป็นไปได้ก็อยากได้รถ จักรบ่หรือว่ารถถีบ
บ่จัก
รถถีบไฟฟ้าบ่เอาบ่
เอ้า
เอา
อืม
ก็ยังดีกว่าย่างเนาะ
อืม
คันว่ามีรถถีบพี่น้องเอ้ยคันว่าย่างไปย่างมาเมื่อยนี่โอ้ย
แม่น
แห้งสีนั่นแหละเดือนห้าเดือนสี่นี่ห่วยฮ้อนแดดเด้ เดือนห้าเดือนสี่นี่
แม่น
มีแต่ว่าสิให้น้องเพิ่นอ่า ส่องเข้าไปส่องมุงบนนอนเนาะ
โดย
อ่าแล้วก็สิรีวิวรอบๆเพื่อนเพิ่นนี้เพราะว่าน้องเพิ่นก็สิได้ไปโรงร่ำโรงเรียนแล้วพี่น้อง
แม่นเพราะว่าหมู่เพิ่นก็มื้อนี้หมู่เพิ่
แม่น
มาท่า
นมาท่าพี่น้องเอ้ย
เนาะ
แม่นหมู่เพิ่นมาทะ
ทางเฮาก็ บ่อยากอันรบกวนทางน้องเนาะเพราะว่า
อ่า โดยแล้วก็มีแต่ว่าให้น้องอ่าเปิดเบิ่งอยู่เรือนเจ้าน่ะน้องละอ้ายสิเข้าเบิ่งทางใน
โดยเข้าไปเบิ่งอยู่หัน ชุดการเรียนหันมีจักชุดบ่ได้ตัวอ้ายบ่ว่ามีสามชุด
อ๋อพี่น้องประตูเพิ่นน่ะ
อืมประตูก็ใส่แบบ
ดูแบบ ทันสมัย
พี่น้องเอ้ย
อ๋อเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
อืมตัวเบิ่งช่องเบิ่งให้เด้อ
อื ม ผู้ ผู้
ใช้อันว่าชุด
โดย
หมู่เพิ่นก็มาเบิ่งเนาะพี่น้อง
นักเรียนน่ะ
อ๋อสบายดีจังล่ะ
ป้าเพิ่นมาทะ
อ่ามีจักชุดนักเรียนน่ะล่ะ
สบายดีเด้อโดย
ฮะ
อ่า
มา
มี
มาถ่าพี่น้อง
ทาหมู่บ่
มีส่ำนี้แหละ
มาถ่าหมู่
มีชุดเดียวนะ
โดย
อื
โอ้ใส่ปื้มพี่ทางใส่ปื้มนะ
มเนาะโอ้ย ผาก็ผาเฮือนเพิ่นนี่แบบอ่าใส่อันกล่องใส่กระดาษพี่น้อง
กล่องนม กล่องมันกล่องขนมกล่องนมนี่แหละ
โอ้
อ๋อ
พี่น้อง
อันอ้ายขึ้นเบิ่งกันเด้อล่ะเด้อ
มากำไพขึ้นไปเบิ่งพี่น้อง
พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยอันนี้บ่อันปื้มอันข้างนอกเฮียนน่ะ
โดย
อ๋อเบิ่งว่าไฟเพิ่น
หน่อยเดียวนึงพี่น้องเอ้ยนี่ ใช้ว่าอันมีชุดอันเฮียนว่าสามชุดค่ะ
เฮ้ยเบิ่งกันไปติ
อยู่ในกล่อง
อ๋อ
โอ
ขออนุญาตขึ้นเรือนห้น่อยเด้อ
ชุดเดียว
โอ้ พี่น้อง
อันนี้นะจำนี่
พี่น้องเอ้ย
มาจำนี่แหละหอมอะไรเงี้ย
เบิดซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่มองเพิ่นอยู่เพิ่นเศร้ากะหอมหอมพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนเลย อืม
เรือนไปจะทำ
เจ้านอนเจ้านอนใช่ใช่ละเจ้า
นอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่พ่อกับแม่ก็นอนนี่
โดย
เพิ่นนอนนี่พ่อกับแม่ก็นอนนี่ เบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเนาะ
บ่นอนเพิ่นก็แคบพี่น้องอันนี้ซำนี้
อ๋อแคบแฮงอะดิ
ซำนี้ยังฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เอ
เนาะ
อฮ้อนแฮงเลย
ร้อนจะบ่มีพัดลม
ถือว่า
ตอนคืนนี่ฮ้อนเลยเนาะ
เพื่อนก็น้อยพี่
โดย
เออพัดลมก็ตัวเดียว
น้องเอ้ยเนาะ บ่อยากกันรบกวนทางน้องเพิ่นให้น้องเพิ่นได้นุ่ง
อืม
พัดลมก็ดับๆติดๆ
เครื่อง อาเฮียนได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าหมู่เพิ่นก็มาหาหลายผู้หลายคนนี่อ๋อโตออกมาทางนอกพี่หลายคนสบายดีไปยังนี่ฮะสบายดีเด้อ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเขาห้องได้เลย
โอ้
มาทักทายอันน้องๆนักเรียนเฮาก่อนหลายผู้หลายคนนี่สบายดีล่ะ
อ๋อพี่น้องผู้เพิ่นมาเบิ่งเนาะ
จะปีแล้วเจ้านะ
น้องๆแล้วง่ายก็สิขอตัวกลับเด้อบัดนี้เด้อน้องดาเด้อ
จะปีแล้ว
ชื่อหยังก็
ให้ก็สิขอตัวกลับเด้อบัดนี้ได้สิมาเยี่ยมใหม่เด้อมื้อหน้าเด้อ
เป็นได้คือว่าคือแขวบ่มี บ่แม่นเฒ่าแล้วบ่
โดย
โดย
สิบสองเขาเรียน
เอาไม้ไม้อ้ายนะ
แขวออก
อยู่มใดตอนนี้
โอ้คิดว่าเฒ่าแล้วดอกบ่แม่น
มสาม
สบายดีอยู่น้องล่ะ
เพลงประจำเดือน
โดย
น้องสบายได้ที่เท่าไหร่
ผู้พี่น้อง ถ่ายเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่า อ่านี่ก็คือว่าแบบว่าน้ำในบนเพิ่นใช้เนาะพี่น้อง เพิ่นใช้อาบน้ำแบบว่า อ่ากลางแจ้งเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อแต่พี่น้องบ่มีห้องน้ำเนาะจะอยู่นี่แต่ว่าบ่มีบ่อนอันนั้นแหละมันสิเป็นอัน อันนั้นพี่น้องเอ้ยเป็นตมเป็นหยังแหละเพราะว่าใช้น้ำ อ่า ไปนำเดินว่าซั่นซะบ่มีห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
อายุหลายปานใดตอนนี้
โอ้ ว้าเด้อ
สามเขาเรียนอยู่บ่เจ้าน่ะ
โอ้
ห้องได้ตอนนี้
หน่อยเพิ่นย่างมาเบิ่ง
มสาม
เออเด้อผู้ สบายดีอยู่ล่ะสบายดีทูจ้าเป็นบ่ ทูย่าเป็นบ่ เออ เออพี่น้องบ่เติมมาถ่ากัน
ผู้นั้นเด้สานี่เออปิดหลังมาใส่พี่น้องเลย
อืม
สบายดีล่ะสบายดี
สบายดีแล้วล่ะ
โอ้
หมู่น้องปลาจีนบ่เจ้าน่ะ
ชื่อหยังเจ้าน่ะ
เออชื่อหยัง
ชื่อต้นเขาเฮียนห้องได้ตอนนี้
ชื่อนุ่น
ม
ผู้นี้ได้อจ้ะ
สามพี่น้องเลย ผู้นั้นเด้สบาย
สุขสบาย
สุขสบาย
ดีเด้อ
อ๋อไปเข้าโรงเรียนห้องเดียวกันบ่
สบายดีล่ะสบายดีโอ้สบายดีผู้นั้นกะ
กับน้องปลาจีนนี่
โดยโดยชื่อหยังเจ้าน่ะ
เพิ่นอยู่ห้อง ม. สอง
เจ้าได้จ้ะ
ชื่อเบนเขาเฮียนห้อง
มสามอ๋อแต่เป็นหมู่เดียวกัน
ผู้นั้นเด้
โอ
มสาม
อันนี้จะเป็นรุ่นพี่
้เลยเลย
แต่พอที่มาถาหมู่ถาพวกพี่น้องเลยเนาะ
แม่นเพิ่นเข้า โรงเรียนเพิ่นมาชวนกันไปพี่น้องเอ้ย เราก็มาถ่ายเบิ่งเนาะ
น้องเพิ่นเฮ็ดการ
เนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้เนาะเพราะว่าเฮาก็ มาถ่ายแหละให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเบิดซุผู้ซุคนเนาะพิจารณาไปนำกันว่าสิอ่ะ พอช่วยเพิ่นได้หยังแน่เนาะพี่น้องเนาะอ่าในด้านการ
น้องปาจีนเนาะ
อ่าทุนการศึกษาบ่คือว่าการช่วยเหลือเพราะว่าอัน
พ่อแม่พี่น้อง ช่วงอัน
เพื่อนชาติน้ำเต้นของน้องเพิ่นก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ายแน่หน่อย ก็สิได้
ก็ขอบุญขอบคุณนะ เอฟ ซี ฮักแพงเบิดซุผู้ซุคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมก็ได้พี่น้องเอ้ย
น้องกับมี
เฮาก็สิฝากไว้ในคลิปนี้หรือว่าคลิปต่อไปหรือว่าแนวใดก็แล้วแต่ว่าเฮาได้เข้ามา
หลายคน
ว่าซั่นซะเฮาก็สิได้ขอจบคลิปลงก่อนพี่น้องเอ้ย พบพ้อในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณนะที่ว่าเข้ามา
ผู้ใหญ่เนาะ
มาชมที่ว่าบ่โดยที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาของบ่เวียงบ่เวียงเองก็สิได้ขอ
โดยสงสารเมตตา
จบลงไว้เพียงส่ำนี้พบพ้อในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ
ช่วยเหลือทางน้องปาจีนและกับครอบครัวเพิ่น
ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุผู้ทุกคนฮักแพงคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าจะเป็น ใช้ในการเรียนเนาะ
ผู้พี่น้องเอ้ยหมู่คู่หรือว่าน้องๆเพิ่นสิมา
ชุดนักเรียน
สู่กันไปห้องร่ำห้องเรียนพี่น้องเอ้ยโอ้
หรือว่าข้าวสารอาหารแห้งหรือว่า
โอ้พี่น้องเนาะ หมู่บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ทาง